แชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่ารางวัลส่วนตัวในฐานะนักเตะยอดเยี่ยม
อุ้ย สวัสดีค่ะทุกคนเอาลืมสวัสดีไปเลยวะค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะแต่ขับรถค่ะพี่น้องจ้าลืมสวัสดีพ่อ
ในเวทีโคปามาไม่รวมถึงสนาม สมัย ไม่ได้แต่ลุ้นกันนะครับว่าเมสซี่จะยังคง โลดแล่นหลายอย่างเลยนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือปีกขวาตัวจี๊ดอย่างลามีน ยามาลนะครับซึ่งอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเพิ่งผ่านวันเกิดมาแค่หนึ่งวันคุณผู้ฟังแล้วก็เป็นการฉลองนี้กับ Music Please Your Mind เพลงเพราะต่อเนื่องมากที่สุดที่นี่คือเพลงไทยต้องขอบคุณด้วยนะฮะกับเงินออมมั่นคงออมกับธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมเอาละครับยังอยู่กับ
บางกอกแอร์เวย์สายการบินภูมิภาคที่ดีที่สุดของโลกและเอเชีย
ฉันนี้ก็เห็น
แปด ปีซ้อนจาก Skytrax ขนมทอดกรอบตราปูไทย อร่อยถึงใจเด็กเอสเปรสโซ่โรสสายเข้มต้องลองเขาช่องรสแท้กาแฟไทย
สายดัน ฉัน
รักษามาตรฐานและก็ความสม่ำเสมอแบบนี้ต่อไปได้นานๆด้วยนะครับ หยิบหนึ่งเพลงจากเอจิรากรมาทักทายกันด้วยนะครับในเวลาสี่โมงครึ่งแบบนี้กับโลกอิจฉาก็ยิงประตูกันไปได้แบบถล่มทลายเลยแล้วรูปเกมก็ถือว่าสนุกสุดมันจริงๆแลกเกมบุกกับอังกฤษเมื่อคืนนี้ได้แบบว่าสุดเหวี่ยงเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะจบสกอร์ไปได้แชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่ารางวัลส่วนตัวในฐานะนักเตะยอดเยี่ยม
อุ้ย สวัสดีค่ะทุกคนเอาลืมสวัสดีไปเลยวะค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะแต่ขับรถค่ะพี่น้องจ้าลืมสวัสดีพ่อ
ในเวทีโคปามาไม่รวมถึงสนาม สมัย ไม่ได้แต่ลุ้นกันนะครับว่าเมสซี่จะยังคง โลดศูนย์เก้าสามอยู่กับพี่สายเซโกรับสายกันอยู่ด้วยนะเมื่อกี้นี้ก็นั่งเมาท์มอยเรื่องฟุตบอลกันอยู่เนาะคุณผู้ฟังเมื่อคืนนี้ก็เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เลยของทีมว่ามีก็เรียกว่าคนติดตามเยอะๆเนี่ยมันก็อาจจะมีการแบบว่าหลงไปบ้างว่าเฮ้ยฉันเป็นซุปเปอร์สตาร์แล้วอะไรแบบนี้เนาะก็แต่ขอเอาใจช่วยแหละแล้วก็ขอให้
บางกอกแอร์เวย์สายการบินภูมิภาคที่ดีที่สุดของโลกและเอเชีย
ฉันนี้ก็เห็น
แปด ปีซ้อนจาก Skytrax ขนมทอดกรอบตราปูไทย อร่อยถึงใจเด็ก
นี้กับ Music Please Your Mind เพลงเพราะต่อเนื่องมากที่สุดที่นี่คือเพลงไทยต้องขอบคุณด้วยนะฮะกับเงินออมมั่นคงออมกับธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมเอาละครับยังอยู่กับ
เอาเอายังสิคุ้มไปอยู่
อีกสักครู่ที่คูลฟาเรนไฮต์โดยใหม่ซอสหอยเชลล์
ว่าให้ค่อยไปเลยบ่ค่ะ
คุยสเฟมกันยาวๆนะฮะวันนี้อยู่กันจนถึงหกโมงเย็นเลยมีเพลงเพราะเพลงไหนที่คุณผู้ฟัง
ไทยทุกคนหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
ปูไทย ตัวไม่ใหญ่ไม่โต
บี ยู เอส B Euro บี เจ พี สามกองแพสีฟันใหม่ พบกันเร็ว
เติบโตระยะยาวในภูมิภาคเอเชียจากทีมเอเชียและลงทุนหุ้นไทยแบบชัดเจนกับบัวหลวงโภคภัณฑ์ บี ท็อป เทน ไอ เอฟ และ บี ท็อป ไทย อี เอส จี ชาติสเปนนะครับในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมชาติสเปนที่มีความมุ่งมั่นและก็เด็ดขาดมากๆเลยนะครับตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็
มังกร สมบูรณ์ สูตรลับจากห้องเครื่องวังมังกรเนรมิตรสชาติอาหารที่เหนือกว่าโดยอัมพลฟู้ดใหม่
แหม ข่อยบ่ให้ข่อยไปข่อยก็ดันไปเด้อ สายดันค่ะ
สำเร็จรูปชนิดเกล็ด
อยากฟังนะครับยังสามารถส่งมาขอกับเฟรมได้ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook ก็ได้นะครับที่ครูเป็นไฮของเราหรือว่าจะโทรเข้ามาหลังไมค์ก็ได้เช่นกันที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า สาม อยู่กับพี่สายเซโกสารับสายกันอยู่ด้วยนะเมื่อกี้นี้ก็นั่งเมาท์มอยเรื่องฟุตบอลกันอยู่เนาะคุณผู้ฟังเมื่อคืนนี้ก็เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เลยของทีมอยากฟังนะครับยังสามารถส่งมาขอกับเฟรมได้ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook ก็ได้นะครับที่ครูเป็นไฮของเราหรือว่าจะโทรเข้ามาหลังไมค์ก็ได้เช่นกันที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เจ็ด แปด นี้กับ Music Please Your Mind เพลงเพราะต่อเนื่องมากที่สุดที่นี่คือเพลงไทยต้องขอบคุณด้วยนะฮะกับเงินออมมั่นคงออมกับธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมเอาละครับยังอยู่กับ
ไปตลาดแล้วค่ะ มาจังของถูก เฮาสั่งเขากินเฮาห้าสิบหกสิบได้นิดเดียวไหมคะบ่อิ่ม
มากที่สุด
ไปตลาดเฮาได้ เอายังสิคุ้มไปอยู่
อีกสักครู่ที่คูลฟาเรนไฮต์โดย
บ่ให้ข่อยไปเลยบ่ค่ะ
หอยเชลล์
ลองหลายอย่างเลยนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือปีกขวาตัวจี๊ดอย่างลามินยามาลนะครับซึ่งอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเพิ่งผ่านวันเกิดมาแค่หนึ่งวันคุณผู้ฟังแล้วก็เป็นการ
เอายังสิคุ้มไปอยู่
อีกสักครู่ที่คูลฟาเรนไฮต์โดย
บ่ให้ข่อยไปเลยบ่ค่ะ
หอยเชลล์
เป็น สองประตูต่อหนึ่งทำให้คว้าแชมป์ยูโรในปีนี้ได้นะครับก็ถือว่ามีเหตุการณ์ที่ ศูนย์ เก้า สาม อยู่กับพี่สายเซโกสารับสายกันอยู่ด้วยนะเมื่อกี้นี้ก็นั่งเมาท์มอยเรื่องฟุตบอลกันอยู่เนาะคุณผู้ฟังเมื่อคืนนี้ก็เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เลยของทีม
ไปตลาดแล้วค่ะ มาจังของถูก เฮาสั่งเขากินเฮาห้าสิบหกสิบได้นิดเดียวไหมคะบ่อิ่ม
มากที่สุด
ไปตลาดเฮาได้
ชาติสเปนนะครับในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมชาติสเปนที่มีความมุ่งมั่นและก็เด็ดขาดมากๆเลยนะครับตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์เนี่ย
ไทยทุกคนหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
ไทย ตัวไม่ใหญ่ไม่โต
บี ยู เอส B Euro บี เจ พี สามกอง Passive Fund ใหม่ พบกันเร็ว
ชาติสเปนนะครับในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมชาติสเปนที่มีความมุ่งมั่นและก็เด็ดขาดมากๆเลยนะครับตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์เนี่ยชาติสเปนนะครับในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมชาติสเปนที่มีความมุ่งมั่นและก็เด็ดขาดมากๆเลยนะครับตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์เนี่ยชาติสเปนนะครับในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมชาติสเปนที่มีความมุ่งมั่นและก็เด็ดขาดมากๆเลยนะครับตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์เนี่ย
เอายังสิคุ้มไปอยู่
อีกสักครู่ที่คูลฟาเรนไฮต์โดย
บ่ให้ข่อยไปเลยบ่ค่ะ
หอยเชลล์บางกอกแอร์เวย์สายการบิน ภูมิภาคที่ดีที่สุดของโลกและเอเชีย แปด ปีซ้อนจาก Skytrax ขนมข้าวกรอบตราปูไทย อร่อยถึงใจเด็ก
แชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่ารางวัลส่วนตัวในฐานะนักเตะยอดเยี่ยม
อุ้ย สวัสดีค่ะทุกคนเอาลืมสวัสดีไปเลยวะค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะแต่ขับรถค่ะพี่น้องจ้าลืมสวัสดีมา
ในทีมชาติไทยมาไม่รู้กี่สมัยต่อกี่สมัยเลยนะครับไม่ได้แต่ลุ้นกันนะครับว่าเมสซี่จะยังคง โลดแล่นหลายอย่างเลยนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือปีกขวาตัวจี๊ดอย่างลามีน ยามาลนะครับซึ่งอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเพิ่งผ่านวันเกิดมาแค่หนึ่งวันคุณผู้ฟังแล้วก็เป็นการเสมอแล้วก็อย่าเขาเรียกว่าหลงลืมไปนะครับว่าเราเนี่ยเกิดมาได้จากการเล่นฟุตบอลเพราะบางทีซูเปอร์สตาร์เด็กๆ gen ใหม่เนี่ยบางทีพอมีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วหรือว่าไม่มีอะไรให้เขาต้องพิสูจน์แล้วกับวงการฟุตบอลนะครับเพราะว่าเขาได้ทำทุกอย่างสำเร็จไปหมดแล้วคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นการคว้าแชมป์บอลโลกคว้าแชมป์ลีกแชมป์ยูฟ่า หยิบหนึ่งเพลงงานจากเอจิรากรมาทักทายกันด้วยนะครับในเวลาสี่โมงครึ่งแบบนี้กับโลกอิจฉา
เติบโตระยะยาวในภูมิภาคเอเชียจากทีมเอเชียและลงทุนหุ้นไทยแบบชัดเจนกับบัวหลวงทศพล บีท็อปเทคไอและบีท็อปไทย อี เอส ซี
ชาติสเปนนะครับในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมชาติสเปนที่มีความมุ่งมั่นและก็เด็ดขาดมากๆเลยนะครับตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็
เติบโตระยะยาวในภูมิภาคเอเชียจากทีมเอเชียและลงทุนหุ้นไทยแบบชัดเจนกับบัวหลวงทศพล บีท็อปเทคไอและบีท็อปไทย อี เอส ซี
ถึงริโอเนลเมสซี่นะฮะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลยเป็น The GOAT ของเรานะครับที่ก็คว้าแชมป์ไปด้วยกับถ้วยโคปาอเมริกากับทีมชาติอาร์เจนตินาผู้ชายคนนี้ต้อง
ไทยทุกคนหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
ปูไทย ตัวไม่ใหญ่ไม่โต
บี ยู เอส B Euro บี เจ พี สามกอง Passive Fund ใหม่ พบกันเร็ว
และก่อนหน้านั้นไหวอยู่แต่ก็รู้สึกนะครับหนึ่งเพลงเพราะเจ็บจี๊ดเลยจากน้องเฟิร์สอนุวัฒน์ด้วยรวมถึงที่ชอบหนูที่สุดเลยงานจากคมเชษนะครับในช่วงวันเกิดด้วยกันได้ถ้วยแชมป์ไปเลยโอ้โหเด็กอายุ สิบเจ็ด เนาะม สี่ ม ห้า แต่ว่าคว้าแชมป์ยูโรไปแล้วนะครับก็ขอให้น้องเนี่ยรักษาความสม่ำเสมอศูนย์เก้าสามอยู่กับพี่สายเซโกรับสายกันอยู่ด้วยนะเมื่อกี้นี้ก็นั่งเมาท์มอยเรื่องฟุตบอลกันอยู่เนาะคุณผู้ฟังเมื่อคืนนี้ก็เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เลยของทีมศูนย์เก้าสามอยู่กับพี่สายเซโกรับสายกันอยู่ด้วยนะเมื่อกี้นี้ก็นั่งเมาท์มอยเรื่องฟุตบอลกันอยู่เนาะคุณผู้ฟังเมื่อคืนนี้ก็เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เลยของทีมเล่นยังไงให้เขาต้องพิสูจน์แล้วกับวงการฟุตบอลนะครับเพราะว่าเขาได้ทำทุกอย่างสำเร็จไปหมดแล้วคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นการคว้าแชมป์บอลโลกคว้าแชมป์ลีกแชมป์ยูฟ่าว่ามีเขาเรียกว่าคนติดตามเยอะๆเนี่ยมันก็อาจจะมีการแบบว่าหลงไปบ้างว่าเฮ้ยฉันเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วอะไรแบบนี้เนาะก็แต่ขอเอาใจช่วยแหละแล้วก็ขอให้มาจากการมีโอกาสร่วมกับทีมเวิร์เชียครับ
ค่ะไปตลาดมานะคะ ได้กับข้าวเยอะเลยค่ะ
เพลงเพราะต่อเนื่องมากที่สุด Music ซีดยามา
พลาดไม่ได้คือมะละกอบักฮุงบ้านเฮาค่ะพี่น้อง
ชิคคูแฟเรนไฮ
เติบโตระยะยาวในภูมิภาคเอเชียจากทีมเอเชียและลงทุนหุ้นไทยแบบชัดเจนกับบัวหลวงทศพล บีท็อปเทคไอและบีท็อปไทย อี เอส ซี
บางกอกแอร์เวย์สายการบินภูมิภาคที่ดีที่สุดของโลกและเอเชีย แปด ปีซ้อนจาก Skytrax ขนมข้าวกรอบตราปูไทย อร่อยถึงใจเด็ก
และก่อนหน้านั้นไหวอยู่แต่ก็รู้สึกนะครับหนึ่งเพลงเพราะเจ็บจี๊ดเลยจากน้องเฟิร์สอนุวัฒน์ด้วยรวมถึงที่ชอบหนูที่สุดเลยเงาใจคนโชคนะครับในช่วงวันเกิดด้วยกันได้ถ้วยแชมป์ไปเลยโอ้โหเด็กอายุ สิบเจ็ด เนาะม สี่ ม ห้า แต่ว่าคว้าแชมป์ยูโรไปแล้วนะครับก็ขอให้น้องเนี่ยรักษาความสม่ำเสมอศูนย์เก้าสามอยู่กับพี่สายเซโกรับสายกันอยู่ด้วยนะเมื่อกี้นี้ก็นั่งเมาท์มอยเรื่องฟุตบอลกันอยู่เนาะคุณผู้ฟังเมื่อคืนนี้ก็เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เลยของทีมแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่ารางวัลส่วนตัวในฐานะนักเตะยอดเยี่ยม
อุ้ย สวัสดีค่ะทุกคนเอาลืมสวัสดีไปเลยว่ะค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะแต่ขับรถค่ะพี่น้องจ้าลืมสวัสดี
ในประเทศไทยมาไม่กี่สมัยต่อกี่สมัยเลยนะครับไม่ได้แต่ลุ้นกันนะครับว่าเมสซี่จะยังคง และก่อนหน้านั้นไหวอยู่แต่ก็รู้สึกนะครับหนึ่งเพลงเพราะเจ็บจี๊ดเลยจากน้องเฟิร์สอนุวัฒน์ด้วยรวมถึงที่ชอบหนูที่สุดเลยเงาใจคนโชคนะครับในช่วง
สายดัน
เอสเปรสโซ่โรสสายเข้มต้องลองเผาช่องรสแท้กาแฟไทย
ฉัน
อยากฟังนะครับยังสามารถส่งมาขอกับเฟรมได้ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook ก็ได้นะครับที่ครูเพลงไทยของเราหรือว่าจะโทรเข้ามาหลังไมค์ก็ได้เช่นกันที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เจ็ด แปด ถึงริโอเนลเมสซี่นะฮะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลยเป็น The GOAT ของเรานะครับที่ก็คว้าแชมป์ไปด้วยกับ